ท่านี้ก็จะเป็นของ น้องนับเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องลาวสามัคคีเป็นจังใดของน้องนับเงินถือว่ายังบ่หลุดเด้อค่ะเด้อ ถือว่ายังไม่หลุด เพราะว่าของเพิ่นยังมาให้เห็นตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะเนาะ ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นสองมาค่ะมา แต่มากันกลางกันเนาะ สอง สองสองกับมาบนเก้ามาทั้งบนทั้งล่างหลักหน่วยและหลักร้อยเบิ้ลเก้าเก้า เพิ่นบ่เบิ้ลมาเด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะอ้าวมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เพราะว่าของงวด งวดก่อนของเพิ่นเขาเนาะ ของน้ำเงินเขาเขาดูแล้วเด้นี่ วันที่สิบสี่เข้าไปเก้าศูนย์ศูนย์เก้า แต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอวันที่สิบสอง เข้าไปที่ สามเก้า วันที่สิบเอ็ดเข้าไปที่แปดศูนย์ แล้วก็วันที่สิบของเพิ่นเข้าสามงวดติดพ่อแม่พี่น้องวันที่สิบหนึ่งสอง ตรงตรงตัวเน้นตัวจอ วันที่สิบเอ็ดก็ตรงตรงตัวแต่ว่าบ่ตัวเน้นตัวจอเนาะแปดศูนย์ วันที่สิบสอง ก็เก้าสามเข้าตัวเข้าตัวกลับแต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอ วันที่สิบสี่ ก็เข้าไปเก้าศูนย์ศูนย์เก้า วันที่สิบห้าถือว่ายังบ่หลุดเดินดีก็มูของ นับเงิน เป็นดาวในทีมณตอนนี้ เป็นหนึ่งในทีม นัมเบอร์วันสาวน้อยคนสวยที่น่ารัก ให้แนวทางมาตลอดกราบขอบคุญขอบคุณนับเงินคนสวยเนาะมื้อนี้ขอให้ได้ไปถึงลาวพัฒนาลาวสามัคคีแล้วก็รัฐบาลไทยห้าน้อยเด็ดกันเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะ ให้ได้ไปกันสู้คู่สู้คนโศกๆมันๆจิ้มของผู้ใดให้ได้ไปของผู้นั้นล้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ นับเงินคนสวยในซอยลาวสามัคคีพ่อแม่พี่น้อง ลาวสามัคคี แคปหน้าจอ น้องนับเงินให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ ห้ากับแปดสองตัว หกหางห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง เน้นที่ ห้ารูดที่ห้าเน้นไปที่ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งเนาะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของนับเงินคนสวยแล้วไปต่อ เป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณน้องนับเงินที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของ ซองสุวรรณของซองสุวรรณเป็นจังโอ้ของซองสุวรรณพะนะของเซียนหนุ่มพ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่มวันที่สิบสองของเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้ววันที่สิบห้ายังบ่หลุดมื้อนี้มาตามต่อใหม่ ว่าของเพิ่นสิให้ตัวใดสิเข้าสิปังบ่เนาะอ่ะเป็นแฟนคลับของไผจิ้มของผู้นั้นพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นเปิดเผยหน้าตา ท่าทางรูปหล่อแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะผู้ใดสิตามของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ศูนย์กับสองสองตัวสี่หาง ศูนย์แปดศูนย์เก้าสองแปดสองเก้าเบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองสามตัวสามหาง ศูนย์สองแปดศูนย์สองเก้าศูนย์ศูนย์สองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองแปด สองเก้าสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวศูนย์สองแปดโอ้ยศูนย์สองเก้าพ่อแม่พี่น้องคะศูนย์สองเก้านะคะแล้วไปต่อเป็นของใครแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของซ่องสุวรรณของซ่องสุวรรณเป็นจังไดเจ้า วันที่สิบสามก็ถือว่ายังบ่หลุดเนาะ ของซ่องสุวรรณแล้วเพิ่นก็เข้าไปสามสามเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะเบิ่งประวัตินิดๆหน่อยๆไปต่อ มาของผู้ใดจิ้มของผู้นั้นลาวสามัคคีไปง่ายมาง่ายคือกันกับลาวพัฒนาพ่อแม่พี่น้องโอ้บ่คือบ่คือ เพราะว่าคือกับรัฐบาลไทย สองตัวและสามตัวไปเลยบ่ได้เกี่ยวกับสี่ตัวหกตัวเลยพ่อแม่พี่น้องอะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับหกสองตัว สี่หาง สี่สามสี่ห้าหกสามหกห้าเบิ้ลจะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสามหาง สี่หกสาม สี่หกห้าสี่หกหกสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่หกรูดที่หกเน้นไปหกสามหกห้าสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว สี่หกสามแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายล่ะเป็นของล็อกกิกผ้ารวยเป็นจั่งใดล็อกกิกสองยังมาให้เห็นพ่อแม่พี่น้องจับคู่ให้สองเก้าเนาะ แต่ว่าเพิ่นเอาเจ็ดมากั้นกลาง เพิ่นเอาเจ็ดมากั้นกลาง ตัววิ่งตัวรูดก็มาให้เห็นอยู่พ่อแม่พี่น้องค่ะ ของเพิ่นก็ถือว่าโอ้เนาะใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่วันนี้ก็เข้าไปตัวเน้นตัวจั่วอะ มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับมาจับตามอง เดินดีกันสู้คนอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องอ่ะชอบของไผตามของผู้นั้น หลังจากผู้ใดทุนไปแล้วเนาะรัฐบาลไทยฮานอยลาว พัฒนาลาวสามัคคีต่อ อ่ะ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับสี่สองตัวสี่หาง สามสี่ สามห้า สี่ห้าสี่หกเบิ้ลก็จะเป็นสามสามสี่สี่สามตัวสามหาง สามสี่ห้าสามสี่หกสามสามสี่สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ สามห้า สี่ห้าสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสามสี่ห้าแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยที่ให้ตัวเลขหน้าทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะช่อเสียชัยเป็นจังใด บ่อยากโชว์ความรอเนี่ยบ่หนุ่มน้อยหน้ามน เป็นจังใดเข้าตั้งแต่แปดศูนย์แปดแปดศูนย์วันที่สิบเอ็ดเนาะก็ถือยังว่ายังดีอยู่ สิบสาม วันที่สิบห้ามื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องอ้าวบ่แน่เด้อมื้อนี้อาจจะได้โชว์ความรอก็ได้พรุ่งนี้เพราะว่าลาวสามัคคีมีทุกวันเนาะลงให้ทุกมื้อพ่อแม่พี่น้องสายขยันไปลาวสามัคคี ชาชาชัยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสามสองตัวสี่หาง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามเจ็ดสามแปดเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสาม สามตัวสามหางหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ หนึ่งแปดสามเจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหนึ่งสามเจ็ดเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของ เลขมีที่มากับขอบคุณขอบคุณนั่นช่อเชษชัยที่ให้ตัวเลข แนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มาเป็นจังใดเจ้า เบิ่งประวัติจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ปัจจิว่าของผู้อื่นเจ้าคือให้เบิ่งประวัติแต่มาดามติ ของเพิ่นก็ถือว่า อันเดินอยู่หักเดินแต่ตัววิ่งตัวรูดตัวนี้ ดวนละโอ้อันนี้ของรับนั่งฟ้าตัวนี้ เอาเดินตัววิ่งตัวรูดพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่ให้เบิ่งหลายเด้อล่ะประวัติเพิ่นเอามาหน่อยๆนึง ผู้ใดสิตามเลขมีที่มาเตรียมตัวแคปหน้าจอ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หกกับเจ็ดสองตัวสี่หาง หกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสามเบิ้ลก็จะเป็นหกหกเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง หกเจ็ดสองหกเจ็ดสามหกหกเจ็ด สองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ดเน้นไปที่เจ็ดสองเจ็ดสามสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหกเจ็ดสามแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าพ่อแม่พี่น้อง อ่ะเบิ่งประวัติจักนิดจักหน่อยเนาะก็สิว่าผู้อื่นคือให้เบิ่งแท้เจ้าคือบ่เบิ่งของข่อยแน่สิว่า ของหันก็เบิ่งไปฮอดของเล่าพุ่นละว่าวันที่สิบสามก็ตัววิ่งตัวรูดมาเนาะ วันที่สิบเอ็ด กอดข้อกันมา เอ้าเบิ่งน้อยๆพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเดินดีอยู่เดินดีอยู่อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเอาแคปจังใดจะมาท่านเอามาว่างเทียเจ้าก็ได้เนาะ คุณมาดามเฝ้าไปหยังน้อเจ้าหิวข้าวเสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้อง หิวข้าวแล้ว กินกาแฟไปแล้วสองแก้วละ เบิ่นไปแล้วกาแฟ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสี่กับห้าสองตัวสี่หาง สี่เจ็ด สี่แปดห้าเจ็ดห้าแปดเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่ห้าห้าสามตัวสามหาง สี่ห้าเจ็ดสี่ห้าแปดสี่ สี่สี่ห้าเนาะค่ะเนาะสี่สี่ห้าเด้อค่ะเด้อสามตัวเนาะสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สี่เจ็ดห้าแปดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสี่ห้าแปด แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้า ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของดารามาดาม เจ้าคือบ่ยางคุณมาดาม คุณมาดามเจ้าคือบ่ไปเจ้าคือบ่เดินมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องค่ะ อ่ะผู้ใดชอบก็จัดขัดก็ผ่านกราบขอโทษขออภัยเลขบ่เข้าบ่ปังเนาะ กราบขอโทษขออภัย ก็ถือว่าเดินอยู่ได้ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันที่สิบสามกับไปตาตัววิ่งตัวรูดสามมาทั้งบนและล่างเนาะ จับคู่ให้สามหกออกสามเจ็ด เอาถือว่าโอ้อยู่จักหน่อย วันที่เก้าก็เข้าไปอยู่ห้าเก้าเก้าห้ามื้อนี้ผู้ใดจะตามของดารามาดาม แคปหน้าจอมาดามให้มือนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หาง เก้าสามเก้าสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหาง สามตัวก็จะมี เก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่เก้าเก้าหนึ่งสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่หนึ่งรูดที่หนึ่งเน้นไปสามหนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งสี่พ่อแม่พี่น้องสามตัวเน้นสองหางเก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดาม กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสามัคคีคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ